ครับสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านวันนี้ได้เดินทางมาที่วัดหนองคลานะครับ อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ได้มาเดินทางมาเจออาจารย์เปิ้ลนะครับลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์เปิ้ลสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์เปิ้ลนะครับ มาศรีสะเกษมาไหว้ศิษย์หลวงปู่มาไหว้หลวงปู่สวงนะครับ
ค่ะมาไหว้หลวงปู่สวง มาหาอาจารย์สมจิตค่ะ
ครับพอดีเดินทางมาที่วัดหนองคลานะครับ ก็เลย เห็นว่า อาจารย์นะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาถูกรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
ได้โชค
ทำ ได้โชครางวัลที่หนึ่ง
จ้ะ ได้ยังไงอาจารย์
อาจารย์ทำสักลายมือสักลายมือเศรษฐี
เป็น โอ้ลายมือเศรษฐี
อ่ะค่ะ
โอ้เปิด
แล้วเปิดรับโชครับลาภ ค่ะ
คือได้ตำราที่ได้มายังไงอาจารย์ที่
ตำรานี้ก็ได้มาจากการไปเรียนแล้วก็ มีพระ สอนให้บางส่วน
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็จะมีจิตที่เรา
ชอบ
ทำบุญทำกุศลด้วย
กว่าจะได้มาเจอกันเห็นว่าอาจารย์ทำกฐินหลายที่เหมือนกันนะหลายที่มาก
ก็ ตั้งแต่ ต้นกฐินมาเลยค่ะยังไม่ได้ว่างสักอาทิตย์เลย
โอ้โหต้นกฐินมาจนถึงโคราชแล้วจะมาถึงสุรินทร์เนี่ย
<laughs> ค่ะ
นี่เสร็จหรือยังครับตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะก็เหลืออีก
จ้ะ วันที่
อาทิตย์เนี้ยค่ะ
26น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็งานกฐิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องเลขโชคลาภเนี่ยอาจารย์จะได้ยังไงบ้างฝันหรือว่าวันนี้จะขอเลขอาจารย์
ส่วนใหญ่โชคลาภเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วบางทีก็ฝันค่ะแล้วบางทีก็ ถวายของให้หลวงปู่สวงอะนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ จุดธูปหรือเปิดฝาเอ็มอะค่ะลูกศิษย์ลูกหาก็จะได้บางทีก็ได้ไปหวยต่างประเทศก่อนเลย ในวันนั้น
โอ้ โอ้
ค่ะ
วันนี้จะให้เลข FC ช่องขุมทรัพย์พญานาคแนวไหนอาจารย์ เลขฝันไหมหรือเลข
อืม ยังไม่ได้ฝันอะไรเลยค่ะแต่ว่า
หรือว่าเลขฝา
เปิดตะกี้ถวายเอ็มให้หลวงปู่ ก็ได้มาแต่ <laughs> ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
ยังไม่ได้ดูดูพร้อมกันอาจารย์ฝาก
ค่ะ
FC หน่อยดูหน่อยครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์เปิ้ลนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ดูให้หน่อยนะครับเพื่อมีโชคลาภ เป็นเลขอะไรอาจารย์
เห็นไหมคะ
มองไม่ชัดเลยอาจารย์ดูให้หน่อย
น่าจะเป็น นะคะ
ตัวเล็กมองยากนิดนึงนะครับเดี๋ยว
893ค่ะ
89393นะครับ นี่ครับโอ้893ชัดมาก893ด้วย
93
FC นะ893กับอาจารย์เปิ้ลนะครับเลข ให้เป็นเลข วันที่ 1เนาะอาจารย์เนี่ย
893
ครับอาจารย์เปิ้ลเป็นคนนิสัยดีน่ารักนะครับ ที่แรกเรื่องอาจารย์เปิ้ลให้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนาะ <laughs> ทำอาจารย์สมจิตอยู่อ๋อ
<laughs>
นะครับนี่ลูกศิษย์ลูกหาเยอะอาจารย์ใครเห็นคลิปอาจารย์แล้วก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์สาธุด้วยนะครับ
ก็ติดตามอาจารย์อยู่เหมือนกันนะคะ
จ้ะอ๋ออาจารย์
<laughs>
บอกเลยนะครับให้ติดตามได้ทางไหนบ้างนะครับ ครับ FC อาจจะ เชื่อเรื่องดวงเชื่อเรื่องมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ
ท่านใดที่เชื่อเรื่องในการ เสริมดวงในทางลายมือนะครับก็
ค่ะ
ไปหาอาจารย์เปิ้ลได้ที่ไหนอาจารย์
อยู่ที่สมุทรปราการค่ะบางนากรุงเทพ
บางนากรุงเทพ
ค่ะ
จะมีลูกศิษย์ลูกหาไปเยอะไหมอาจารย์
ก็ลูกศิษย์ก็ส่วนใหญ่แล้วก็เยอะค่ะเพราะว่าจริงๆวันนี้ก็มีนัดกับลูกศิษย์เหมือนกันแต่ว่าก็เลื่อนนัดออกไป
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ลูกศิษย์ที่พิษณุโลกก็เยอะคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ก็เป็นหมอเป็นคุณหมออยู่ที่ สุโขทัย
โอ้
ค่ะ
คือเขาถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะว่า
ก็มาสักกับอาจารย์ได้ประมาณ3เที่ยวเนาะ3 เที่ยว
มาสัก อ๋อ
ก็ถูกแล้วก็มีลูกศิษย์ แกถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ถูกรางวัลที่ รู้สึกว่าจะที่ห้า ที่ห้าด้วยนะ
ที่ห้าด้วยเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วส่วนเลขท้าย3ตัว2ตัวเนี่ยได้กันอยู่ประจำอยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ ก็แล้วแต่โชคแต่ดวงเนาะ
แล้วแต่ดวงวาสนาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถามอาจารย์ได้นะครับ
<laughs>
อาจารย์เปิ้ลนะครับครับ อาจารย์ฝากเขียนเลขให้หน่อยนะครับเลขที่อาจารย์ได้
ที่ตะกี้ใช่ไหมคะที่ฝานะฝาเอ็มนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ฝาเอ็มร้อย
ครับเลขอาจารย์เปิ้ลนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับมาครั้งแรกนะครับมาที่นี่นะครับ
ค่ะมาครั้งแรกเลย <laughs>
ก่อนจะไปตะเคียนใหญ่ก็จะมาไหว้หลวงปู่ก่อน
ค่ะ ไม่แล้วนะคะ
จะเห็นไหมอาจารย์
ค่ะ
ได้หรือยัง
นี่แหละ ถ่ายเลย ได้เลย
แล้วงวด 087907
อืม
จาก FC จาก
สักลายมือเขาเรียกยังไงนะคะสัก
อาจารย์เปิ้ลครับ
สักลายมือนี่เป็น
โงเห้งอย่างนี้เหรอคะ
การสักบางคนเส้นวาสนาเส้นเงินเส้นงานยังไม่ถึง เส้นชัยเนาะ
ค่ะ
ก็สักให้ขึ้นเพื่อให้ถึงเส้นชัยไวๆก็เหมือนเป็นทางลัดอะค่ะ
อืม อืมค่ะ วันนี้เดินทางมา หาอาจารย์สมจิตเนาะค่ะเท่าที่หนูรู้
ค่ะ มากับอาจารย์สมจิตค่ะ
อ๋อเป็นลูกศิษย์ลูกหาใช่ไหมคะ
เป็นลูกศิษย์ค่ะเป็นลูกศิษย์อาจารย์สมจิตด้วย
ค่ะอันนี้คืออะไรเนาะค่ะพี่เนี่ย
อันนี้เปิดฝาเอ็มร้อยให้หลวงปู่สวง
ตรงนี้เลยบ่ค่ะ
ค่ะตรงนี้เลย
อ๋อ ได้893บ่
ค่ะ
ฝาเอ็มร้อยเนาะ ถวายหลวงปู่เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะที่มา
เป็นครั้งแรกค่ะ
เป็นครั้งแรกที่อาจารย์มานะคะ
ค่ะ
มาจากจังหวัด
มาจากกรุงเทพเลยค่ะ
อ๋อกรุงเทพเลย
ค่ะก็
อ๋อ
เดินทางแสวงบุญมาเรื่อยๆ <laughs> แต่ว่าตั้งใจจะมาไหว้หลวงปู่อยู่แล้วค่ะ
ค่ะแสวงบุญด้วย อ๋อ ตั้งใจจะมาไหว้หลวงปู่สวง
ค่ะ
แสดงว่าสายหลวงปู่สวง
ใช่ค่ะ
เนาะค่ะ
ค่ะ
โอ้นานหรือยังเนาะค่ะเดินตามรอย
กันก็ นานแล้วค่ะตั้งแต่เจออาจารย์สมจิตก็ มาเจอกันโดยบังเอิญแล้วก็อาจารย์ก็รับเป็นศิษย์ ค่ะ
อืมเจออาจารย์ที่ไหนคะครั้งแรก
เจออาจารย์ครั้งแรกที่วัดค่ะเจอกันที่วัด
วัดไหนคะ
วัดที่แถวลพบุรีค่ะ
อ๋อ เจอแถววัด
ค่ะแล้ว
ทำกุหาสวรรค์เนาะ
ถ้ำคูหาสวรรค์เหรอคะ
อาจารย์ ใช่ค่ะแล้วแกก็รับเป็นศิษย์
โอ้
ก็ขึ้นขันครูกับท่าน
อืม
ค่ะ
อ๋อจ้ะ ค่ะวันนี้ก็เดินทางมาที่แถวแถวสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
มาบ่อยไหมคะ
อ้าวไม่บ่อย <laughs> ไม่ได้บ่อยเพราะว่าธรรมดาก็อยู่กรุงเทพก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
อ๋อ อืมพี่มีฝันดีไหมคะมีฝันบ่
อ้าว ยังไม่ได้ฝันอะไรเลย
ยังไม่ได้ฝันเคยได้โชคได้ลาภจากปู่บ้างไหมคะ
<laughs> ค่ะ ได้ค่ะก็ได้ประจำเลยที่ว่าเวลา จะจุดให้กับหลวงปู่เนาะก็เปิดฝาเอ็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถวายของหลวงปู่ท่านก็จะมีเมตตาให้ประจำอยู่
อืม โอ้
กับลูกศิษย์ลูกหา
ให้บ่อยเลยเนาะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เวลาจุดธูปแล้วก็ถวาย ของเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็จะได้จากหลวงปู่
งวดที่แล้วท่านก็ให้1414เนาะก็ได้ 14กันลูกศิษย์ใช่ค่ะลูกศิษย์ลูกหาก็ได้กัน
จ้ะ โอ้ได้ 14กัน อืม
ค่ะ
ได้จากฟ้าบอกค่ะ
ได้จากธูปค่ะ
จากธูปโอ้โหตรงๆเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะงวดนี้ก็เป็นแนวทางเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้เลยนะคะสามตัว
ค่ะ
893นะคะ
<laughs> ค่ะ
893แอดมินก็หาแนวทางและให้ FC รับชม
ค่ะ
893เด้อนะคะเป็นเลขที่สวยนะคะ แล้วก็เลข8ทะเบียนรถพี่ด้วยเนาะ
อ่า58 ค่ะใช่ค่ะ
5858 เนาะ ทะเบียนรถสวย นะคะ
<chuckles>
ยังมีหลักฐานยืนยันคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอาจารย์โคดูหน่อยฮะ
อ๋อมีค่ะมี
ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
มาเสริมดวงมานะครับนี่
แล้วก็
มาสักลายมือ
ค่ะมาสักลายมือแล้วก็ถูกรางวัล
สักลายมือมันเป็นรอยไหมอาจารย์หรือว่ามันแค่สักเฉยๆไม่ได้เป็นรอยเป็น
ก็เป็นสีเดี๋ยวสักพักก็จะจางจางจางไปเรื่อยๆแล้วก็จะขึ้นเหมือนเส้นจริงอย่างเงี้ยค่ะ
ติด อ๋อ
อันนี้คือตอนสักนะคะ
ตอนสักนี่นะครับ
อันนี้คือตอนสัก
เป็นคุณหมอเนาะ
เป็นคุณหมอค่ะ
ครับแล้วก็ถูกมีรางวัลลอตเตอรี่โชว์รางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็ถูกรางวัลที่
นี่ครับเอา
โอ้สัก
หนึ่ง
ขออนุญาต
ไปนานไหมคะถึงจะได้
อ่ะ สักไปสามเที่ยวอะค่ะ
สามเที่ยว
ค่ะ
นะครับได้เลย
ก็แล้วแต่บุญวาสนาของคนเนาะ
ค่ะนี่โฉมหน้าผู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
หลายปีแล้วบ่ค่ะ
ไม่ค่ะปีนี้แหละค่ะ
อ๋อปีนี้
ตอนเลขอะไรนะอาจารย์เลขอะไรนะตอน
อ่าเลข ตัวเลข087907
907โอ้ไม่นาน07นี่
907
ค่ะไม่นานค่ะ
มันยังไม่นาน โอ้โห
ไม่นานไม่นาน
อาจารย์ชอบเลขไหนเลขงวดนี้อ่ะเผื่ออาจารย์ชอบมีชอบไหม ชอบอยู่ในใจบางอย่าง
<laughs> ยังเลยค่ะ
ชอบแค่เลขนี้เลขฝาเครื่องดื่ม
แต่เลขนี้ก็สวยนะคะ
ค่ะ
เลขนี้ก็สวยเนาะ
อ๋อ
สามตัวเลยเนาะ
ค่ะ
ครับท่านใดที่ จะไปหาอาจารย์เปิ้ลได้เนาะแถว
อ่าบางนาค่ะอยู่แถวบางนาสมุทรปราการเนี่ยค่ะอยู่ติดกัน
อืม
ครับนี่ปล่อยเบอร์โทรปล่อยอะไรด้วยไหมอาจารย์หรือว่า
อ่าเบอร์โทร083-999-4408ค่ะ
อีกรอบอาจารย์นะครับเพื่อ FC อยากจะไปร่วมสายบุญทาง
ค่ะ
สายหลวงปู่สวงอาจจะไปหาง่ายเนาะอาจจะ
ค่ะ
มีความเชื่อในด้านนี้ก็ไปลองไปดูนะครับ
ค่ะก็ติดต่อทางอาจารย์สมจิตก็ได้ค่ะ <chuckles> อาจารย์
อีก
อืม
สมจิตก็ติดต่อกันตลอด
ครับเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งอาจารย์
เอา
083-999-4408
จ้ะ สาธุสาธุเดี๋ยวจะเราไป
ค่ะ
ถูกขอบคุณอาจารย์มากครับผม
เจ็บไหมคะอาจารย์สัก
เป็นการสักคล้ายๆสักคิ้วสักปากอะค่ะแต่ว่ามันแค่เป็นเส้นเส้นเล็กๆเอง
หนูไม่เคย สัก อ๋อ
ค่ะ
<chuckles> พอดีไม่เคยสักทั้งสองอย่าง <chuckles> เลยไม่รู้